สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวนะวันนี้เราจะมาดูที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ไร่นะฮะติดน้ำตกนะฮะน้ำตกแก่งซองแก่งสางนะ ก็ที่ดินน่าจะอยู่บ้านทรัพย์ไพวันเลยนะฮะเป็นแหล่งชุมชนใหญ่มากมีธนาคารมีโลตัสมีเซเว่นเลยนะฮะ ก็ที่ดินอยู่ใจกลางบ้านทรัพย์ไพวันเลยเนื้อที่ก็ ยี่สิบเอ็ด ไร่นะฮะ ก็ ไปทางนะที่ดินจะไปทางนะฮะเขาค้อนะฮะทางไปลมสักนะที่ เขานิยมมา แว้นแว้นกันมอเตอร์ไซค์กันนะบิ๊กไบค์นะฮะเส้นนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมพาขับกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวผมอธิบายไปด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยว เรา ไปกันเลยครับผม อ่าเรามาถึงที่ดินแล้วนะฮะเดี๋ยวผมได้แล้วนะฮะเจ้าของที่บอกลองครั้งนี้แต่ทางชันมากเลย อ่าใกล้ถึงน้ำตกแล้วเราต้องลงไปอีกฮะ ขังอยู่ที่จิตศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจนะฮะ โอ้ทางลาดชันมากเลย แข่งกับเวลานะช่วงนี้ มันมืด ลงมาทางไหนได้นี่ มาทางนี้กัน อ๋อผมเจอทางลงแล้วนะฮะ นี่รายการอะไรฮะรีวิว หรือ adventure ขออนุญาตติดกล้องแป๊บนึงนะฮะ อุ้ย โอ้โห นะฮะแก๊งก็อดดากอนนะฮะ อ่าเรามาถึงแล้วนะฮะ เหนื่อย โอ้โห เป็นไงฮะฟิล การรีวิวโอ้ลวก อ้าวเรามาถึงแล้วนะฮะ โอ้โหหายเหนื่อยเลยนะฮะ ถึงแล้วนะฮะ โอ้โหวิวสวยมากเลย คุ้มค่าในการเหนื่อยฮะ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศก่อนฮะ เพราะแข่งกับเวลาฮะผมไม่เอาไฟมาเลย โอ้โห สุดยอดฮะ หายเหนื่อย <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพไปด้วยนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องฮะ อ่าชื่นชอบก็เบอร์โทรขึ้นมาเลยนะฮะ ที่เจ้าของขายเอง ยังสมบูรณ์อยู่มากๆเลย น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวป่า
อ่า เหนื่อยฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นก่อนแล้วกันรู้สึกว่าจะมืดแล้ว ผมว่าสวยมากเลยนะฮะ แต่ผมจะเก็บทุกมุมให้รายละเอียด ขอบคุณครับผมคบผมผิดหน้านะ เหนื่อยฮะ
ก็ที่ดินนะฮะจะติดถนนใหญ่เลยนะฮะจนลึกเข้าไป จนถึงติดน้ำตกนะฮะดูเส้นเหลืองๆนะฮะ ก็ อยู่ในใจกลางราคาขายก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะฮะโฉนดพร้อมโอนเจ้าของขายเองนะฮะชื่นชอบก็โทรต่อรอง ราคากันได้เลยนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ